สวัสดีครับพบกับเกม One Piece Bounty Rush ครับกับ Channel Artornative นะครับผม และก็กราบสวัสดีสาวกชาวเกม One Piece Bounty Rush ทุกท่านด้วยนะครับ ที่มาดูคลิปผมนะครับ ฝาก Channel นี้ไว้ในดวงใจด้วยนะ ถูกใจไม่ถูกใจอะไรบอกกันได้นะจ๊ะนะครับ ก็นี่เป็นหนึ่ง ไอ ดี ของผมนะครับที่เอ่อผมได้ซื้อมาแล้วนะครับ แล้วก็ปั้นมาสักระยะหนึ่งนะครับ เป็น ไอ ดี Full เลยนะครับ อ่า ก็ ไอ ดี เนี้ยผมก็จะไม่มีโรเจอร์นะครับ ก็จะมีเป็นโอเด้งนะครับ แล้วก็ เอ่อ เป็นคนชอบ จริงๆเป็นส่วนตัวเป็นคนไม่ชอบเล่นโรเจอร์นะครับ เพราะว่าโรเจอร์มันเจอโรเจอร์มัน มันก็ปาดไปปาดมาแม่งนู่นนี่นั่นนะ คือเราก็แบบเบื่อแล้วนะครับ ก็จะมาเล่นตัวที่แบบสามารถที่จะยืนรับมือโรเจอร์ได้บ้างนะครับ ก็ผมจะเล่นไปใน อ่า นี่นะครับ แรงค์นะครับ ผมชนะไปแล้วหกครั้งติดนะ ก็ผมจะใช้คู่นี้นะครับ คาตาคุริ แล้วก็โอเด้งนะครับ อืม เป็นสายวิ่งกับสายโล่ จะไม่มีสายหมัดนะ โอเค ลงแรงค์กันเลยนะจ๊ะ อืม อารอนปาร์คจ๊ะเนี่ย โอเคอ่า มีก๊อต หูย ก๊อตแม่ง เก่งครับ เลี้ยวลอยเนี่ย ไปเลย คือก๊อตรับมือยากนะ สกิลเขาเร็วมาก สวย สวย อืมเฮ้ย shit ผมจะ <clears throat> ผมจะเล่นมาเจแลนไว้ย เออ ไปดิ อืม โอ้โห หลบ ยังกะจังหวะหลบไม่ได้ว่ะตัวเนี้ย อ่ะ หลบดอนมาอย่างงี้ โดน แต่เราติดพิษว่ะ เดี๋ยว อืม โอ้โห กระเด็นเว้ย อ้าว ฮึ โอ้โห โดนหลบแล้วแม่ง โดนไฟ อืม ซี พี ซีโร่ เนี่ย ผมว่ามันไม่เคยตกเมตานะเว้ย เอาจริง มันเป็นตัวละครที่แบบ คือแม่งชนะ ชนะได้หมดอะ <laughs> หัวขาวผม เออ ช่วยหน่อย สวย เอ้า ช็อตอีก แม่งเอ้ย โอ้โห อุรุต อุรุตแม่งเก่งว่ะ อ้าว เอ้ผมแม่งโดนหลายทีว่ะ อ่ะ โอ้เราไม่ เราไม่ เราดูดเลือดไม่ได้ด้วย อืม อะไรธงเต็มแล้ว จะตายแล้ว ไปดูดเลือดหน่อย ดูดเลือดหน่อย ขอดูดเลือดหน่อย เออ ขอดูดเลือดหน่อย ขอดูดเลือดหน่อย นิดนึงก็ยังดีวะ เออ แหลกอีก อืม มามามา เมื่อกี้เองดอนละ เมื่อกี้เองดอนแล้วเหรอ เฮ้ย เนี่ยผมเบื่อมาก ก๊อตนี่แม่ง อ้าวอ้าวอ้าว อ้าวอ้าวอ้าว อะไรอ่ะ อืม หลบได้ ต้องหลบได้บ้างแหละ <laughs> อะไรวะ เอาละเดี๋ยวเรากันธงละ ลูกพี่ ลูกพี่ ต้องกันธงแล้วลูกพี่ อะไรยืนยืนยืนนานนะเราอะโอ๊ย เออ กันไว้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  อืม ทีมเขาไม่มีโอเด้งผมก็ไม่กลัวเท่าไหร่ท้ายเกม อืม ยิ้มไป ให้หัวใจครับ อืมก๊อตเห็นไหมคือช่วงนี้ก๊อตแม่งมาแรงมากเลย อืม เจ็ดครั้งแล้วครับ ไปตาต่อไปเลยดีกว่าปะ เล่นจนเล่นจะเล่นให้หีบมันครบอะครับ ไป ไป อืม หลายคนตกใจว่าผมใส่เหรียญคาตาคุริหมดเลยนะ โอเคนะ ผมว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญที่ดีครับทำให้คาตาคุริถึกมาก แต่มันก็มีเหรียญอื่นด้วยแต่ผมก็แบบต้องมานั่งปั้นไง ก็ขี้เกียจปั้นละ อ่าเองยึดไป อ่าโอเค เหมือนรู้งานนะ เหมือนรู้งานว่า ตัวผมแบบ ยืนธงดีกว่าอะไรเงี้ย <laughs> อ่า ทีเนี้ย อ่าไม่มีใครไปยึดซีว่ะ โอ้โหเรียบร้อยดิ ไม่มีใครไปยึดซี คือเล่นด่านเนี้ยมันก็ต้องไปยึดธงกลางได้แล้วครับ ผมผมผมเสียดายไง อืมโอ้โหไม่เอาไม่เอาไม่เอา <laughs> ขอ ขอธงนำหน่อย เออ สวยทีเนี้ยเราก็ยืนเลย ยืนยาวๆ เพราะธงเรานำเราไม่กลัวแล้วฮะ ให้เพื่อนไปยึดเอา คือสายโล่เนี่ยต้องเล่นใจเย็นๆนะ คืออย่าเล่นแบบผีผาม โอเค อ่า ร้อย นี่ค่อย ค่อยเดินไปยึดครับ ค่อยเดินไปยึด ไต่แรงกันเลย ไต่แรงกันเลย โอ้ อ้าว อ้าว เหวแล้ว อะไร เฮ้ย เฮ้ย เก่งจังวะ ผมไม่ได้ยืนในธงนี่แม่งจะไม่ถึกเลย ดีว่าบูทติดไว้ แต่ damage เรา เราสู้โซโลไม่ได้ สวย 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 อ้าว จะไปหลบทำไมล่ะ ได้เปรียบอยู่ดีๆ ไม่เอา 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 กันธงดีกว่า ยิงไปไหนอะ อืม เฮ้ย แม่งกระเด็นไปนู่นว่ะ หนวดดำดึงมาดิ เออ เรา เรา เราเล่นเราต้องไว้ใจเพื่อนเรา มาหันมาทางนี้ หันมาทางนี้ หันมาทางนี้มา อ๋อ สองพัน สวย ขอดูเลือดบ้างดิ โถเอ้ย จะตายแล้ว เออ ดูดเลือดไม่ได้ว่ะ โอ้โห General Cannon เว้ย งานคือยานงานเข้าแล้วถ้าผมตายจบเลยเนี่ย โอ้โห จบครับ อย่างนี้ไม่ต้องสืบครับ อย่างนี้ไม่ต้องสืบฮะ ทันป่ะ โซโลทันป่ะ เออ ทัน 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 อืม โอเค ได้อยู่ครับตอนนี้ สี่พันแล้ว เดี๋ยวเด็กตาก็น่าจะครบ ครบละ ก๊อตอีกแล้ว สองตาแล้วแม่ง <laughs> เก่งฮะ คือเป็นตัวละครที่แบบ มันล้ม อี เอ็กซ์ ได้อะผมแม่งก็ที่โหลตลอดอะ เออ แปดตาแล้วครับผม ไหนผมได้หีบจะได้หีบก็ผมจะพอละ อ่ะโอเคได้ตาฮะ มา โอ้โห แฟรงกี้ เวลร้อย อือหือเขามีโอเด้งผมว่าเขายึดธงได้ก่อนแน่คือผมแบบไปเล่นสายโล่ไง แล้วโรเจอร์เนี่ยแทนที่จะเป็นเป็นวิ่งสักคนหนึ่งอะไรเงี้ย ก็เข้าใจนะมันเป็นบางทีมันเป็นการแบบว่าเสียดายโอกาสที่เราจะ buff พลังโจมตีอะไรประมาณนี้ครับ อ้าวคาตาคุริ versus คาตาคุริโอ้ย shit โอ้โหแรงมาก ตายเลยฮะ <laughs> แรงแรงแรงไอเนี่ยเก่ง คือ damage มันแรงมากแล้วมันก็ทำการแก้มาแล้วนี่ใช่ไหม เอาคืนบ้างดิโธ่ไป หยุดไป เออ นี่เราเอาเองเราเอาเองเราเอาเองเออ ผมไม่อยากเล่นสายโล่มากกว่าแต่แบบมันบังคับให้ผมต้องเล่นสายวิ่ง มาแล้วมาแล้ว ยืน วิธีวิธีลด damage ของเอ่อโอเด้งเนี่ย ไม่ยากนะครับ ก็คือเราอย่ายืนในธงนั่นเองถ้าคุณเป็นสายโล่เออเอามา อึ๊บยังไงผมก็เด้งเลือดอยู่ดี <laughs> ผมไม่กลัวคุณหรอก นี่เนี่ย แม่งอัดอัดไม่สะเทือนเลยแม่งเด้งเลือดจ้า เออเอ้ย โอ้โห สวยแล้ว ไอ้นั่นเสือกข้ามฟากได้ไง อ่า เดี๋ยวผมยืนธงยืนธงเลยยืนธงรัวๆเลย เอ้ยมันข้ามมาไม่ได้ว่ะ ไม่โดน ไม่โดนเว้ยเอาไปดิเข้าไปดิเออเออเพื่อนเราจัดการผมจะเฝ้าธงเอง อืม อ่ะแอมดีเฟนส์นั่นไง อ่ะไปยึดสักคนอยู่วะ ไม่ยึดเลย คือถ้าผมออกธงเนี่ยผมก็ไม่เก่งแล้วอะ โอ้บังคับให้เราออกได้ได้ คือมันเพื่อนไม่ดู skill เราเหรอวะฮะอืม จบละ จบละนั่นนะเห็นไหมมันจะไม่ค่อยถึกว่ะ เห็นป่ะคือเนี่ยอ่ะแฟรงกี้ก็ตายดูดิ คือผมเสียดายนะเว้ยบางทีแบบเสียดายว่าแบบ เราไม่เข้าใจทีมที่แบบเล่นน่ะ เข้าใจปะ อ่ะ ยื้ออันนี้ยื้อฮะแต่ผมว่าก็ไม่ชนะแล้วล่ะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราเราเราจะไม่เข้าใจทีม ทีมที่เราเล่นนะ อ่ะเงี้ยยึดเดี๋ยวมันคามุสลิผมเนี่ย อ่ะมันไม่คามุสลิวะ ก็ตายอยู่ดี นั่นไง เห็นป่ะ คือแทนที่ว่าเอาเฮ้ยยึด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 ทันไหม ทันไหมทันไหมทันไหม ถ้าทันยังพอให้อภัย <laughs> ไม่ทันหรอกครับ เห็นป่ะ เมื่อกี้ เมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้แฟรงกี้อ่ะมันยืนธงเว้ย ผมก็เข้าใจว่ามันยืนธงมันก็จะถึกแต่ว่า อืม อย่างว่าแหละนะครับ เหมือนเหมือนเหมือนจะไล่ให้ผมไปยึดธง คือเราเป็นสายโล่ เราไปยึดธงก็ตายอยู่ดีเห็นไหม แพ้ครับ เออ เนี่ยเล่นดีกว่าผมนิดหนึ่ง เล่นดีกว่าผมหน่อย เพราะเขามีโรเจอร์เล่นดีกว่าผมอยู่แล้วนะครับ แต่ผมยึดธงมากเขาสังเกตไหมว่าผมปีโอเด้งนะ <laughs> ก็นั่นแหละครับ คือ คือเกมเนี้ยก็ต้องเล่นเป็นทีมเว้ย คือคุณจะเจอโรเจอร์สี่ตัวห้าตัว มันมันไม่ใช่เรื่องแปลกเว้ย เพราะแม่งแม่งแบบ มันติด meta ใช่ไหม อืม แต่ว่าบางทีเราเจอทีมที่แบบ แม่งไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ย เมื่อกี้ถ้าผมไม่ออกธงอ่ะ ธงนั้นไม่โดนยึดหรอกฮะ มั่นใจเลย เพราะอะไร เพราะว่าแบบ เราไม่ได้บอกว่าเราเก่งเว้ย แต่แบบ คือผมรู้จังหวะว่าแบบ เออ ว่ามัน ว่ามัน ว่ามันทำยังไงอ่ะ เออ จังหวะนั้นอ่ะ